ฝนบ่ตกฮับข้าว <laughs> มาได้จังได้พูดสิบ่ มา
ฝนตกแล้วมื้อนี้
เนาะ
ย่านลืมเลย
ย่านเพิ่นลืมนี่น่ะ แล้วไวแล้วมื้อเนาะ ข้อยคิดว่ามื้ออื่นบ่ได้สิแล้วให้นี่น่ะ
เมียอ้อยเอาสามสี่รอบพู้นจังว่า
บอกอยู่ว่าไปอ้อยแล้ว สอดว่าเนาะ ป๊าดเต้อ
มัดท่อนใหญ่ๆ โลดเนาะ
ท่อนใหญ่เลย
ท่อนใหญ่เลย มันบ่เอาถุงมือให้ลาวไปสั่ง เราเวียนบ่ ได้ผลแล้วล่ะ ลงมาหาเลย
หมูบ่นี่เนาะ
คือหมูยองบ่
คือหมูยองแท้
ข้าวหมูยอง อันยังขัวขี้เหล้ากับข้าวหมูยองบ่
บ่อยากเลือกหยังเลยบ่อยู่
เฮ็ดให้ลาวลงมามื้อเดียวกันติ
อันนั้นรอลงมาน่ะ
เนาะ ลงมาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดบ่
โอ้ ปีนี้บ่ได้คิดว่าสิได้มาขนข้าวได้นี่
เอาพอดีต้องให้หลาย
เนาะ พี่น้องเนาะ ได้เวลาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเนี่ย คุณ
ไปห้วยก็เป็นตกเลย
ทางเขยหล่าเฮาขับรถลงท่งลงท่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ หาแล้วก็ทันได้คนเนาะ
เขยไทยแล้ว แล้วก็เขยไทย เขยลาวแล้ว
เขยลาวสิเด้อ บ่าวไทยเขยลาวสิเด้อ แล้วก็ยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
เรียกว่ามื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นนะ
โอ้ ให้นี่นะ
เฉพาะให้นี่บ่
แล้ว
แล้วอยู่มื้ออื่น ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบักหลายๆ
หลายก็ได้ หาก็ได้ครึ่งให้ ก็ได้ครึ่งนึงก็
ยังทันได้ครึ่งซ้ำเด้ เบิ่งทรงเนาะนะเพิ่นเนาะ
เกือบครึ่งหน่อย
เออ เอาอีกรถนี่เป็นครึ่ง
น้ำครั้งแรกมันจะเหนียว
แช่ แช่ แช่เลย เขย่า เขย่าน้ำเนี่ย
เอาไหม
โอ้ย เว้าไป บรรยากาศคักอยู่ได้เนาะ เย็นเย็น ลมห้วยๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย พากันลงมามัดข้าวคือเก่า มันยังอันนี้ก็สินอนเลย
ราชา
เป็นหยัง
เมารถว่า
เป็นหยังเมารถเมาเฮือ <laughs> คือว่าทางลุงใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ พาพ่อฮักเพิ่นไปนำ
ไปเลาะไปเที่ยว
ไปมื้อเช้านี่ขี่รถไปนำเพิ่นว่ะ มันมาว่าสภาพเป็น
สภาพเมารถ
เนาะ สภาพเมารถปานนั้นเราว่าแต่ป้าว่าป้าเมารถเนาะ บัดไปนี่ว่า เมารถเพิ่นพาไปบ่ได้ไกลนะ บ่ฮอด 10 กิโลซ้ำจ๊ะ มาว่าเป็นสภาพนี้เด้ คนบ่เคยมีรถเห็นบ่เนาะ
ไปหาซื้อขนมเด็กน้อย
ซื้อขนมให้เด็กน้อยบ่ น้อยทางคนแตะบ่ติ
เช
อ่อนอยู่บ่ ขึ้นมาแล้วเขาเดียว
ไปจุ่มน้ำมานี่
ไปจุ่มน้ำมันแล้ว ให้มันอ่อนวะ
อ่อนเลยเด้
อ่อนแล้วเท่านั้นแหละไป
นี่ฮะ มัดกับบ่มัดคักก็ได้
พอว่าหิ่งๆ เอาขึ้นรถได้เนาะ
พอสู้ขึ้น
พอสู้ขึ้นรถ ไปไปซะ
ตายคุมได้บ่
จุมเจ้าสิเป็นจั่งใด จะถาอันโจมข้าวคือเก่าบ่ โจมข้าวแล้วก็อันทางนี้สิเป็นผู้มัด พวกพี่น้องเอ้ย มาสิไปเอาตอกก่อนเอาไว้เนาะ
มา มาสิปั้นพูดสินะ
มาปั้นพูด ปั้นพูด
ทำเป็น
ผู้คนงานเฮากับพี่น้องเอ้ย มัดเข่าบ่
โอ้ กองใหญ่ๆ แท้นี่
ถีบไปถีบเด้อเนาะ กองยานะ ไผอันเพื่องแห้งซ้ำ
เอาป้า เอาลูกค้าเจ้า ต้องมัดเลยเด้อ
ส่งมา
มัดละ 10,000 ผู้ โอ้ โต
แต่มัดเบิดนั่นดีติ
เจ้าเก่งกล้าสามารถโลด เหยียบมัน
มัดแล้วเพื่อคำเนาะ ค่อยๆ เฮ็ดไปเอาไว้เนาะ โอ้ย มัดหน่อยๆ หนึ่งติ กำหน่อยๆ หนึ่ง
ไอ้บ่ เอาเนาะ เดี๋ยวว่าเนมอีกเลย
เดี๋ยวแนมอยากได้นะติ
เอาไปมัดหนึ่งก่อนก็ได้ อันนี้ป้าไว้
ครับ เอาแช่น้ำไว้ก่อนนะเพิ่งเอ้ย
น้ำบ่
แช่น้ำให้มันอ่อนเด้
เอาไปปะเตอร์นี่เอา
เดี๋ยวเรามาพี่อยู่ ปะเตอร์เราก็ยังมาพี่อยู่ ทั้งแม่น้องคอปเตอร์ ทั้งแม่น้องเชอเนาะ ลงมาตามดังทางไหน
หยิบไปดูลุงมา
เดี๋ยวต่อคลิปให้ปะลุงเบิ่งอีกจ้ะพี่น้องเอ้ย มัดเข่าก่อนเนาะ มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องเชอกับผู้บ่าวเพิ่น
ค่ะ
ไปล่อกันท่าใดเด้นี่เนาะ ป้าบ่ลงฝนบ่ตกบ่พี่น้องเอ้ย มาหน้าทางนี้
ท่าใดวะ
ไปล่อกันท่าใดเด้ จังว่ามาฮอดพี่เนาะ
ล่อจนเมื่อยข่อยกะ
ล่อจน
ตั้งแต่บ่ายโมงจนบ่าย 3
สัตว์เนาะ พอจังว่าน้ำลงมาแท้ป้าว่าเนาะ ทั้งป้าทั้งลุงมัดถ่าอยู่พี่น่ะ โดย โอ้ พี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิแล้วแล้วนะ
อ้าตะ ฝนบ่ตกฮับเขา มาได้จังได้พูดสิบ่ มา
ฝนตกอยู่แล้วมื้อนี้
เนาะ ย่านอยู่ ย่านน้ำออกแก้งอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ทางบ่าวจันลงมาทางทง
สบายดี
โดย ป้าตะ
มาใหม่ปีก่อน ปีนี้ยังไม่ได้จับคอนเข้าจักคอนนะ
ว่าอย่าย่านลืมอยู่เนาะ
เป็นอยู่บ่เนาะ
ย่านลืมเลย
ย่านเพิ่นลืมนี่น่ะ แล้วไว้แล้วเหมือนเนาะ ข้อยคิดว่าบ่อื่นบ่ได้สิแล้วให้นี่น่ะ
เมียอ้อยเอาสามสี่รอบพู้นจังว่า
บอกอยู่ว่าไปอ้อยแล้วท่าได้ว่ะ จะลงมานำ
อ้อยทุกท่าเลยจะลง
สัตว์ว่าเนาะ ป้าตะ
มัดตอนใหญ่แล้วเนาะ
ตอนใหญ่
คนใหญ่เลย มันบ่เอาถุงมือให้เราช่าง
กรอบไปชื่อจะเอาถุงมือ
เห็นวะ ถุงมือแล้วเนาะ ใส่เป็นแบบว่า
แผนกนั่นชื่อ
แผนกนั่นก็บาดมืออยู่เครื่อง
เช้านี้เราแผนกเอาลูก
เอา
เมื่อเช้านี่เราเอาน้องเชอ
ลูกค้าเนาะ มาซอย
อ๋อ สิเป็นน้ำเนาะ ตัวใดเทื่อนี่ก็ได้ เพื่อเราสิมา
ตู้นี้บ่เพิ่นว่าสิไปประกาศเนี่ยพ่อคองตามหานะ
แม่ หาเรามาซอยเด้เราเนาะ เข้าลาบลาบ่มาซอยกันว่ะ ก็ให้เรามาซอยทั้ง โอ้ ท่านสิเวียนให้แม่น้องเชอเราเวียนบ่ ได้ผลแล้วล่ะ ลงมาหาเลย
หมูบ่นี่เนาะ
คือหมูยองบ่
คือหมูยองแท้
ข้าวหมูยอง อันยังขัวขี้เหล้ากับข้าวหมูยองบ่
บ่อยากเลือกหยังเลยบ่อยู่
เฮ็ดให้ลาวลงมามื้อเดียวกันติ
เอาหน้าจังรอลงมาน่ะ
แล้ว เนาะลงมาเบิ่งว่าเป็นได้บ่
โอ้ปีนี้บ่ได้คิดว่าที่ได้มาขนเข่าได้นี่
เอาพอดีแล้วพี่น้องเอาใหญ่ละ
เนาะ โอ้ยสำนันเด้เห็นหอบเดียวได้ หอบเดียวโดด
รอบเดียวกับพี่ลึก
บ่ได้ลืมบ่บ่ลืมติ เฮ็ดได้อยู่ติ
ตัว
น้อยทั้งผัวทั้งเมียได้เนาะ เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
จะว่าจะได้เบอร์เรียบร้อยแล้ว
ย่านเพิ่นมาล่อเมียเพิ่นไปแล้วมื้ออื่นนี่ <laughs> ย่านแต่มาล่อเมียลางานแหน่มื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ย
มาสองมื้ออื่นบ่มาได้บ่
เนาะ
มื้อนี้มามื้อนี้ล่อว่าสอง
ขอย่านแบบนี้แหละย่านเพิ่นมาชดใช้เมียเพิ่นเด้ แต่เก้านี่เพิ่นมาจากอันเหนือเนาะขึ้นมาลงมาจากเชโปนนี่แม่น
เอาถุงมือบ่
พาน้องเชอออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงลูกกับเครื่องมือ
อันนี้เพิ่นตัดเอาบ่
ตัดเอา
ตัดเอา
ตัดเอาตัวนี้
หัวมันบ่ได้มีหญ้าเนาะ
ถ้ามีหญ้าก็ห้ามไปเลยทางน่ะ
ธรรมดาครับนี่
ธรรมดาอยู่บ่บ่ธรรมดาก็ธรรมดาไปนี่แหละเนาะ บุกเด้อใส่ลงมาซอยป้ามือเดียวคาบเดียวเนาะบ่แม่นมือเดียวซัก คาบเดียวนี่ก็จักสิแล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
แรงครับแรง เจ้าว่าน้ำหมอแกงจักมื้ออื่น
อันน่ะสิแหละมีแต่ว่าไปสิเนาะง้ออยู่นี่
เสียไปรถนี่คือมันรับนี่
ช่างมันนำติ มืดฟ้ามืดฝนมาเลยได้นี่เนาะมาพร้อมกับสายฝนไปจักอัน
แท้รถนี่
ทางบ่าวจันทร์เพิ่นลงมาทางทุ่งพี่น้องเอ้ย
ตกใจมาเลย
ตกใจ
ตกมกตกใจมาเลย
ตกมกตกใจแล้วเนาะใครสิเคยเห็น เห็นอยู่ตะกี้กันเนาะเฮ็ดนานํกันอยู่กับหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่
น้องเชอท่านได้เกิดบ่
ไป เป็นสะพานบุญให้เพิ่นนี่
ยังไงล่ะ
ยังบ่ได้ใกล้ให้หน้าได้พี่น้อง
ตั้งแต่น้องเชอท่านได้เกิดเนาะ
ถ้าเพิ่นเป็นสายบุญนี่บ่ได้ใกล้ให้หน้าเลย
บ่มีเวลามื้อนี้คือว่างใช่มื้อนี้
รักมือมาแต่เสียปูนนี่
เป็นได้ได
เพราะว่าได้มีโอกาสได้มากินข้าวน้ำนามื้อนี้แซ่บ
อื่นมาอีกแล้วเนาะ
จังว่าแล้ว
<laughs> ยันว่าเนาะมื้อนี้เพิ่นมาตำหุ่งสู่ป้ากินนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าอยากทดแทนที่จักความหมายบ่สิบ่
บายบายเด้อ
มาใส่พอดีนี่แน่เนาะ
โอ้พ่อมีคนหิวน้ำอยู่ พอมีคนนั่งน้ำอยู่
เอาคนนั่งก็เว้าบ่นี่กว่า
หญ้าหลายเนาะบ้านเฮา
โอ้ อันนี้ยังไข่แน่นี่
เรือนะ หญ้าระบาดได้จริง
นี่ยังไข่แน่นี่เนาะบ่ได้มีหญ้าปานใดนี่เพิ่นให้เพิ่นตัดเอานี่ ถ้าโตบ่อนอื่นนี่ โอ้ยไปบ่เป็น คือตอนให้อันที่น่ะเห็นบ่ตัวทางมาน่ะ
พอใจเฮ็ดแล้ว
เรายังบ่จักสูตรเด้เราบ่เคยเฮ็ดเนาะ เรายังบ่จักว่าบ่จักวิธีมัน
บอลใหญ่แล้วเนาะ
ไงลายเพิ่นเอาเข้าเครื่องเพิ่นบ่ได้ไร
บ่ลมติ
มันบ่ลมเครื่องเพิ่นได้
เนาะ ลมอยู่ดอก
เป็นพรเข้าแล้วนึกถึงบ่าวลาวเลยพี่น้องเอ้ย
เราอันเฮ็ดไปที่บ่
เอาบ่าวลาวพอไอติม
เออ
มันจะกระดุยคือกัน
<laughs> จุกกระดุยคือกัน พยานแต่ฝนตกเท่านั้นแหละข่อย สีมืด ทั้งมืด ทั้งมืดลมทั้งมืด จักมืดลมมืดฝน
มันห่าวเลย
เฮาตัดเอาขึ้นได้เลยอันนี้นะ แต่ว่าห่าวเด้ หมากมันห่าว หมากมันกรอบเด้
ตัดมื้อใดนี่ ตัดเช้านี้บ่
โอ้ย บ่ได้เช้านี้ พอดี 3 มื้อที่ผ่านมาเลย
ชื่อนี่บ่
3 มื้อได้ 3 มื้อเมื่อวานนี่ได้ เป็นมื้อที่ 4 ได้นี่
โอ้ แสดงว่าให้ทั้งนั้นหาได้เนาะ
อันตัวก่อนนะ เออ เฮาตัดก่อนหมู่ว่าตัวนะ
ตัดก่อน เฮายังบ่ได้เอาขึ้นเลย
เพราะว่าให้นี่ใน 3 มื้อเมื่อวานนี้ เป็นได แล้วให้ป้าอยู่บ่มื้อนี้
โอ้ ส่งมาได้
บ่ส่งไป คำนวณ คำนวณกับคำนวณออกยากแท้ติ
เรากำลังมาไง เราตื่นตูมไหม
เนาะ ยันว่าจังหน่อยเราเมือป้าแล้วได้อเนาะ ยันว่า คำนวณเบิ่งก่อนจะเอาเนาะ คันบ่แล้วก็ยังให้ยังดอก หน่อยหนึ่งก็ขายเยอะเนาะ
เออ อะไรกันแนวแล้วอะ
เพิ่นลงมาซอยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็สิได้ไปร้านไหนก่อนจังหน่อยเพิ่นว่า อ้าว มัวแต่ยืนถ่ายคลิปอยู่หั่นลงมาซอยโลด บ่ซอยไปแล้วค่ะ ปบเมือแพงนะเนาะ
เอาได้ตัวแทนแต่ว่า
<laughs> ได้ตัวแทนนะ เอา พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวต่อคลิปให้เบิ่งอีกใหม่อีกเทื่อนึง โอ้ ทางนั้นก็เต็มรถ โอ้ย อะไรแท้นี่
มีแต่คนว่า โอ้ย บ่ต้องเอาข้าวให้ว่าจันกินดอกว่า
แม่นนั่นแหล้วเนาะ แม่เพิ่นบอกแม่น้องเชอตลอดเนาะ
พอได้มากินพอบ่อายเพิ่นบาดนี้
คือว่ากินเต็มปากเต็มคำเลยดิ
เพิ่นบอกแม่น้องเชอตลอดว่า วันนี้เราลงมาซอยเด้ คือใช่เรากินอยู่บัดนี้
จักมื้อใดละ
จักมื้อเราก็ไปตั้งอื่นอีกจักบ่ มีเวียกมีงานอีกจัก มื้อนี้ยันว่าเพิ่นว่างเนาะ เพิ่นหยุดเพิ่นมื้อ มื้อเช้านี่ก็เอาน้องเชอพี่น้องเอ้ย เอาน้องเชอเครื่องมื้อ มื้อนี้ก็ลงมาซอยทางป้าอีก ตอนแลง ขับแลง เอาลายแท้น่ะเต็มรถอะคุณ
กับปีนลงมาเลย
เนาะ
ปวดหัวเลย
ตั้งแต่กวบหัวหั่นแหละ เอาไปซั่น เอาซะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวต่อคลิปมาอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ นี่ไหน
ใหญ่ดิ ใหญ่นี่ ใหญ่นะ สตาร์สมายเอา
<laughs> อยากเปลี่ยนกับข่อยบ่ อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนแล้ว ผมท่านได้เฮ็ดหยังนี่
อันนั้นว่าจะเฮ็ดไงเนาะ
เนาะ ให้ใหญ่แล้วก็นั่นแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้ 3-4 มื้อแล้ว เฮามัดนี่ก็ 2 มื้อนี่แหละเนาะ ยังบ่แล้วอยู่
ท่านให้ข่อยรำผู้เดียวข่อยนะ ข่อยแบบตีย่างไวย่างซ่าแบบผู้ดีผู้ดี 10 มื้อเด้อ
ผู้เดียว เนาะ ผู้เดียวเนาะวะ
เอ้า คันว่าแบบว่าเฮาเป็นผู้ของเฮาแล้วนะ
นั่นแหละจังว่านะ ผู้เดียวเสีย คันผู้เดียวนั่นมันก็แน่นอนอยู่แล้ว 10 มื้อแล้ว เพื่อทั้งดกทั้งดำเนาะ
เนาะ บ่อยากมีหยาบใดเนาะ
ใครแน่ให้นี่
ว่าทางกลางๆมันมีอะ
แถวแคมพุ่นมีอยู่ทางผู้
ทางริมๆมัน
ทางกลางพุ่นบ่มีปานใด เอาซะหน่อย มัดก่อนเนาะ ครบบ่ แม่นบ่ แม่นสบเนาะ เห็นห้องงามนะว่ากบรถติ
เออ
ใส่ใส่ แย่บ่อยู่ โอ้ย มันก็เป็นน้ำนะ ยังขี้ตมอยู่
แต่คนบ่กินกบ บ่กินกบหัก ตื่นเต้นกับกบ
ปุดออกมาได้ปะเตะ
บ่มี
โอ้ยเนาะ
โอ้โห
ตัวกันนี่ชื่ออัน
นึกว่ากบนางเมาอะ คือเพิ่นเห็นได้
เนาะ เอิ้นมาเบิ่งข้างแน่ติ แล้วเราบ่มี
เอาไผฉันยังบ่แล้วเนาะ
หน้าเพิ่นนี่แหล้ว
หน้าลุงไงเพิ่นนี่แหละ
เออ
เนี่ยเราก็เฮ็ดอยู่ เราก็เฮ็ดอยู่น่ะ น้องเขยเราเฮ็ดอยู่ ทางลาวก็ว่าหาเงินนำเฮ็ดนำเราว่ะ ทางลุงทาก็ได้
เพราะว่าเราบ่ได้กินข้าว เราก็เลยบ่อยากเฮ็ด
<laughs> สัตว์เนาะ น้องเนาะ ตัดผ้ามาบัดนี้ คนขึ้นรถอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นรอบที่สามพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังหลายใช่ไหม อีกบื้นก็ยังบ่แล้วนี่เนาะ คิดว่าทางเพิ่นมาช่วยสิแล้วมื้อนี้ บ่แล้วง่ายเด้ คืออีกสิเป็นมื้ออื่น
ทางวะ แม่สิขายเป็นไฮ่นา
ถามชื่อไฮ่ชื่อนาไผ
ตามชื่อทางรถแล้ว มันมีทาง มันอยู่กลาง
นาอยู่กลางแคมติ นาอยู่กลางทุ่งนา อันอยู่กลางใกล้ห้วยสิเนาะ บ่มีทางลงแหละ ก็สะพาย
สาวลุงโทรมา ไป
ได้หลายเติบเด้ มื้อนี้ก็ได้สามรถ รถที่สามนี่บ่เฮ้ย แม่นบ่ แม่นเนาะ รถที่สาม
ผ่อนเข่าหลายเด้
ผ่อนเข่าหลายเด้ เบาซ้ำน่ะ
ผ่อนเข่าผ่อนยาก
จักผ่อน <laughs> เบาเบาเนาะ ผ่อนเข่าก็บ่มีเข่า เข่าก็เบาปีนี้ เข่า เพราะว่าเข่าเฮาตัดเด้
เป็นหลายขั้นตอนโพดมันเลยเบา
เป็นหลายขั้นตอนนั่นแหละ
มันเหี่ยมันห้วยไปนำ
เหยียบไปนำบ่
เกี่ยวเลยแม่นเอาม้วนเข้าเป็นขอบโลดนั่นนะ
เนาะ นี่เด้อ หาเก็บเอาน้ำกาได้เป็นศพไปได้นี่ เป็นนี่ได้
หน่อยแหละ
หมอยแห้งบ่
หมอยแห้ง
บ่จานนะ เราบ่ได้ลงมาหลายปีเลย ถามแล้วกว่า
น้องคนน่ะเมื่อยก็ได้สลัดมีข้าวกินเป็นของตัวเองคนว่ะ
แม่น
กล้าเมื่อยเลยว่ะ
<laughs> บ่มีสิทธิ์เมื่อยเลย
มีสิทธิ์เมื่อยเลย
โหดเนาะ
โอ้ เฮ็ดได้เมื่อยแต่ก็นอนเช้าเมื่อยแต่ก็เช้าแต่ก็มีแฮงมาเฮ็ด
มีแฮงมาอยู่ติ หาเก็บเอานี่ก็บ่แม่นง่ายเนาะเฮียหลายจ้ะมันเดี๋ยวเฮาตัด
เกิดมานี่เฮ็ดได้เลย มานี่
หืม
อย่าง
เฮ็ดได้ได
จนใหญ่จนใหญ่มากเลยก็ยัง
นั้นก็
บ่ปะอยู่มันเป็นประเพณีเลยพี่น้องเอ้ย
โย่เนาะ
เป็นประเภทนี้นะมันเป็น
เป็นประเพณีของลาว
เป็นประเพณีของเราได้เห็ดนาเห็ดฮอดปีฮอดยามฮอดเดือนมาเห็ดคือเก่า
แต่ว่า เข้าไปเพิ่น พาเฮ็ดนะ แต่ว่าถามว่ามันสิพอร่ำพอรวยบ่ก็บ่เนาะ
พออยู่พอกิน
พอได้กินนะ
พออยู่พอกินไปเมื่อวันแหละเนาะเฮ็ดนาเฮ็ดนาก็ได้
ได้เฮ็ดทุกปีก็สิเฮ็ดทุกปี
มันแบบว่า เราเคยเฮ็ดเด้เนาะเฮ็ดตลอด เฮ็ดแต่ทุกปี อ้าวเหียหลายซ้ำที
เพราะว่ามันเป็นผลปลูกเดียวบ้านเฮานี่
แม่นแล้ว
มันบ่มีแนวอื่นนะเพราะว่าต้นประทานยังบ่ทั่วถึง
แล้วเพิ่นสิมาเฮ็ดได้เจ้าเมืองเพิ่นมาซื้อ
เพิ่นเว้าอยู่ติ
ถ้าว่ามีน้ำมีในเพิ่นก็สิผลัดเปลี่ยน
เพิ่นเว้าอยู่ว่าสิ
คันมีน้ำมีเฮ็ดหยังได้บ้านเฮาเนาะ
ผลปลูกอย่างอื่นเนาะหมากสาลี ปลูกหมากสาลีขาย
เนาะ
อันนี้ถ้าจะหน้าปีปีเดียวเด้ ทำน้ำลายดีเพิ่นก็เฮ็ดน้าปังบัด
เพื่อสิฮอดปีติ เพื่อสิฮอดปีบ่
น้าแซง
เนาะ
มันก็ได้หลายบัด
ที่แบบบ้านเฮาสิด้วยยามจังเนาะคันมีน้ำเนาะ
นี่มันก็ยกระดับขึ้นอีกอยู่คำนั้น
ด้วยบ่ด้วยก็เสี่ยงต่อเพื่อนแตกอยู่ติ มีบ่ ผมได้เกินเดี๋ยวนี้แล้วเนาะ
เพราะเพิ่นเฮ็ดนั่นน่ะนี่เพิ่นรับประทานน้ำล้นธรรมดา
เจ้าคน เฮ็ดหยังอยู่ทางใต้ของเพิ่นน่ะ เฮ็ดตันน้ำไม่ให้มีคนปลูกเพิ่นก็
พอให้แบบ
เฮ็ดน้ำห้วยหั่นเด้
นี่ นะ
ค่ำแล้วมื้อนี้เนาะบ่แล้วฮอด กี่ว่าสิได้อันหาอันชี้รถได้แต่ได้สามนึง
ได้ซ้ำเนาะ โอ้ยเป็นน้ำบ่จันลงมาช่วยได้บ่ได้ครับขี่รถ
เนาะ <laughs> ถ้าว่าอะไร
พาเว้าหลายโพดเนาะ
<laughs> ว่าหลายกับหมู่เว้ากับโตก็เฮ็ดกูติ
เว้าพื้นในหมู่ฟังหลายโพดจนหมู่เฮ็ดจน
หมู่ก็คอยเฮ็ดไปนำติ
เพิ่มน้ำ จนเพิ่มน้ำจนบ่แล้ว
ว่าสิได้หลายกว่าเก่าบ่ได้บ่ ได้อยู่เนาะตั้งสามรถผู้ว่ามื้อเช้านี่ก็ได้สองหนึ่งเด้ ตอนนี้ก็มาเพิ่มเป็นสามหาก็ถือว่าได้แล้วเนาะได้สามแล้ว
มันหลายวะ
เพิ่มขนาดคนก็จะได้มาเพิ่ม 1 2 3
มันธรรมดานี่
เพิ่มสามบ่ เพิ่มสี่บ่
คนหลายจื้อ เรียกบ่ได้หลายคน
หลายก็ มันแบบมัดยากให้มันบ่มัดยากก็สิใครอยู่เนาะนี่มันมัด ยากยังเลย มีแต่อัน ผู้หนึ่งเป็นผู้มัดผู้หนึ่งเป็นผู้อันนั้นไปนะ
บ่คือฝั่งไทยเพิ่นเนาะ ฝั่งไทยเพิ่นเฮ็ดนี่
ใส่
เกี่ยวแล้วก็ตกออกเป็นกระสอบเลย
ใส่รถเกี่ยวเนาะ
นั่นแหละบ้านเฮาก็มีคนบ่มามัน นะ มันไกล มันไกลจากบ้านเพิ่นเพิ่นบ่มาโดดนั่นน่ะ
แม่น
กระสอบละ50,000 กีบ
มันยังบ่มาฮอดบ้านเฮาติ
เพิ่นสิได้เป็นเงินบาทกระสอบละ100แล้วเนาะ
สอบละ80 บาท
เนาะเด็กเงินปกตินี่แหละ สอบละ100แล้วเนาะปะ
แม่น
ขนาดรถเกี่ยวมาเป็นเกี่ยวเป็นหมากเป็นหน่วยด้วยนั่นสอบละ100เพิ่นเอามา ได้100สอบก็เท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่
โอเค
หมดแล้ว สอบละ100
<laughs> หัวกันนั่นนี่
ว่าแล้ว ว่าแล้ว บอกอยู่ใต้สมอง
เมื่อยนะ
สอบละ 50 อะนะ โอ้ย
เนาะ
ไล่เป็นสอบละ 50,000
โอ้ย เมื่อย
เจ้ายังใช้สมอง
สอบละ 500,000 สอบละ 100
5 ล้าน
สอบกะ เนาะ 5,000 บาท
จะลุงเหลือละ
สัตว์จักชาติไปแหละ สัตว์นำกันนั่นแหละ
ตัวเว้ามื้อนั้นแหละ ตัวเว้าผิดเดียวนี่แหละ ตัวยังสิเว้าเก่าอยู่
เฮ้ยติ
ไอ้มันเถียงมันเลย
สัตว์ติ โอกาสไผโอกาสมันว่าเนาะ บัดทีมเพิ่นว่าผิดก็เอาอีกเด้อ
แล้วเพิ่นบอกพี่น้องเลย นี่พอเข้า เขาก็โดนซื่อ
จักหาจักคลิปจังติ โอ้ย ว่าผิดว่าถึกลำเคยดำข้าวเนาะ ว่า กบาดผิดบาดถึกหั้นแหล้ว ไผก็ได้เฮ้ยว่า
เครื่องขายของนะ คอยบอกว่าให้ใช้เครื่องคิดเลขเนาะ เจ้าอย่าคิดได้ เขาบอก
บ่มั่นใจบ่
เจ้าอย่าคิดด้วยสมองนะ เขาบอกว่า
บ่มั่นใจได้ติ
เออ บ่มั่นใจแล้ว คนเฮา
เนาะ แม่นแล้ว
เขาบอกให้ใช้เครื่องคิดเลขเลยว่ะ
ยังบ่อยากใช้อยู่ติ เพิ่นว่าเพิ่นที่หนึ่งบ่
ค่าขนาดนั้นน่ะนะ มันหัวกันค่า มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไว้นั่นน่ะ
เพราะว่ามันถืกอยู่ แต่ว่าเฮาบัดไล่แบบไกลโพดนะ มันก็เลยงง
คิดการไกลบ่ลูก
เออ แบบ
คิดการไกล
สอนมาแบบว่าสอนแบบหลักสูตรแบบโค้งอะนะ
โค้งเนาะ
เออ บ่แม่นสายตรงปานใด สายอ้อมนิดนึง
อ้าว หมาก็ย้องข่าวอยู่พุ่น
เออ ทำไมปะ
แท้บ่
ดำ
เนาะ
ดำ
เออ เตอ คืออีกมื้ออื่นพุ่นละเนาะ มื้ออื่นตอนแลง คือสิแล้ว
ลูกเอามา
ให้ตอนเช้านี่คือสิบ่แล้วดอก เบิ่งซุงเบิ่งคักเลย <laughs> หาหยังเฮ็ดนำกัน <laughs> นั่นแหละ ข้อยก็บอกอยู่ว่าตอนแลงพุ้นว่ะ ตอนเช้า ตอนเช้านี่บ่แล้ว ตอนแลงว่ะ อีกสองมื้อเนาะ อีกคนอีกมื้ออื่นกับมื้อสองไห้นั่น เอาอันป้าไว้อันนั้นน่ะ
จะมาเป็นลูกค้าไปจะถามคนไป
หาคนงานมาแต่ไส ไผสิมีคนงาน
ให้มันแล้ว
ไผก็จะเฮ็ดหน้าไผหน้ามันคือกัน
เหลือน้อยหนึ่งนี่
เฮ็ดหน้าไผหน้ามันได้ ข่อยจังคืน เฮ็ดกลางคืน เพิ่นน่ะ พ่อว่าจันนี่ โอ้ย เพิ่นเฮ็ดแต่กลางคืนได้ ลงคนงานเพิ่นน่ะ
บ่ หาบัดไผสิมาเฮ็ดกลางคืน เพิ่นมีผู้พาเฮ็ดเนาะ กลางคืนก็ว่าทางโตบัดบ่มีผู้พาเฮ็ด
แล้วซ่า แต่เก่าเดี๋ยวนี้ปีนี้แล้วไว้ปีนี้
ปีนี้หาแล้วซ่าเนาะ
นี่หาแล้วซ่าปีนี้
แล้วนำหลังหมู่บัด
แต่เก่า
แต่เก่าหาแล้วก่อนหมู่เด้ ปีนี้ว่าเฮาเกี่ยวหญ้าบ่ เกี่ยวข้าวหญ้าว่ามันก็นั่นแล้ว โอ้ พ่อหนึ่งก็ว่าใหญ่ หนึ่งก็เบาก็เบา
ป้าเอาก่อนไป
อันนี้คือเถี่ยวสุดท้ายเนาะ ทำได้ติ เอาไป ไป จะไปเก็บขึ้นเต็มรถแล้วก็เมือบัดนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็จะขอจบคลิปไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพราะว่าค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย มืดแล้วจักหน่อยทางโป่งได้นี่ หมดเวลากลับคืนบ้านคือเก่าเนาะ พอแล้วบ่ พอแล้วบ่ พอแล้วติ
รถน่ะจะพอ พอแล้ว คนน่ะพอแล้ว
คนน่ะพอแล้วบ่
ไปถิ่มนะเฮ้ย กุบกัน
เอ้า ถิ่มกุบถิ่มกะไปแล้ว
ไปกันป้าไป
ไป ไป สันมัดเอา มัดนำมุงท่าหั่นเด้
เอามาให้ข่อยเด้อป้า
ใช้ตอกเด้ ตอกเฮาได้ซะ
เดี๋ยวตอกป้าดีแล้ว
เออ เอาไว้ให้มันเห็นเด้ ยันบ่เห็นเด้
มานี่เห็นได้บ่เนาะ
เดี๋ยวยันบ่อยู่บ่อนนี่นะ
เฮาก็มาจุ่มเอาเลย
อ้าว อื่นติ อื่นมานำกันบ่ อื่น
เอ้ย บ่เห็นหน้าหมดเลย
สัตว์เนาะ
โดนหักหลัง
สัตว์มา
หมู่แล้วบัดนี้
มาซอยนะกว่า
บ่ล่อเอาคนงานเนาะ
มาล่อว่านี่นะ บอก อันนี้คือเตือนไว้นะว่าล่อเมื่อนี่นะ
ว่าแต่
แล้วแล้วสันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่า
ผัวแล้วว่าล่อเมียนะ
มื้อนี้มาซอยเมียเพิ่นว่าเนาะ ให้มื้ออื่นสิพาเมียไปเติมเครื่องเติมของไปจัก พอแฮงกันติ
กูแล้วมีใครมาล่อแล้วอะ
ใส่เทกะลา
แล้วปล่อยมันจอยไป
เนาะ สั่นกะแม่นพอได้อยู่อะลาอยู่อะได้หั่นติ
พอได้นะ
หั่น คอยเฮ็ดเอา มื้ออื่นมาอีกบ่ มื้ออื่นมาซอยป้าอีกบ่นี่ว่าคอยเฮ็ดเอานี่ ฮะ
แล้วเลยก็มันสิไปใช้บาดนี้
แล้วแล้วบาดนี่เนาะ เว้าป้าถามก็บ่ตอบนี่ ป้าถามบ่ตอบนี่แล้วแล้วบาดนี่ สงสัยสิแล้วเท่านี้ๆ
ฮุบเมือไว
ฮุบเมือไวๆ หาพ้นหยาดแล้วจักอันนี้ เออ บ่เนาะ น้ำเจ้าซั่น น้ำยังไงนะ
น้ำป้าเฮ็ดเบียร์
เฮ้ย
ว่าป้า
เอาไงบ่ซะ ไปไปซั่นไป ส่ำนี้กะดีใจเด้อเนาะ เพิ่นมาซอยกะ มุกขอบใจเด้อซะเด้อ มาซอยเด้อ
เอ้า แม่นเราจะชอบมากันแหละ
เอ้า ซั่นบ่ ไปไป
แซ่บนอนนับค่ะ
แล้วจังว่ากันอีกรอบอันน่ะเนาะ แล้วจังว่ากันอ่ะนะ อ่ะ ไปไป กลับบ้านกลับช่องน้องเอ้ยเนาะ แล้วคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเด้อ ผู้ตะเวนก็ตกดินนะเด้ ไปแล้ว ไปแล้ว